สวัสดีค่ะ ชื่อนางสาว Kiranan Sangnoi นะคะ รหัสนักศึกษา หกสองศูนย์หนึ่งแปดห้าหนึ่ง ค่ะ วันนี้เราจะพาไปรีวิวโรงแรมแชงกรีล่ากันเลยนะคะ ไปกันเลย ค่ะ ตอนนี้เราก็เดินทางมาถึงโรงแรมแชงกรีล่าแล้วนะคะ อันนี้บรรยากาศภายในโรงแรมค่ะ สวยมากๆเลย ร้อนๆแบบนี้เราก็มาสั่งน้ำกันเลยค่ะ เมนูที่เราสั่งก็จะเป็น Mocktail นะคะ เบาๆไปก่อนค่ะ เป็น signature ของโรงแรม Mocktail ที่เราสั่งนะคะ ชื่อว่าเจ้าพระยาบีชค่ะ พี่บาร์เทนเดอร์ก็ยังอนุญาตให้เราอัดวิธีการทำ Mocktail อีกนะคะ ใจดีมากๆเลย วิธีการทำเนี่ยแสนง่ายง่ายแล้วก็น่ารับประทานสุดๆไปด้วยค่ะ
ส่วนผสมหลักๆนะคะก็จะเป็นลิ้นจี่ค่ะ แล้วก็น้ำมะนาวนะคะ แล้วก็ใบสะระแหน่ค่ะ ขั้นตอนก็จะเป็นตามนี้เลยนะคะ
ว้าว น่าทานมากๆเลยค่ะ ก็จะมีกับแกล้มให้ด้วยนะคะ ก็จะเป็นถั่วค่ะ Mocktail ของที่นี่ก็อร่อยอร่อย วิวก็เข้าเข้ากันไปเลยค่ะ เหมาะสมกับชื่อ Mocktail ที่เป็นเจ้าพระยาบีชจริงๆค่ะ ที่นี่ก็มีวิวให้ดูอีกนะคะ ใกล้ๆศาลาทิพย์ค่ะ สวยมากเลย ไว้โอกาสหน้าจะกลับมาอีกนะคะ บ๊ายบายค่ะ